กินหมี่หยกค่ะ หมี่หยก หมี่หยกนะจ๊ะ หมี่หยก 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 นี่นะจ๊ะ หมี่หยก เราก็ซื้อมาทำเองนะจ๊ะ หมายถึงซื้อหมี่หยกมาแล้วก็มาลวก <coughs> ต้มเอง เราก็จะเอาไว้กินกับอย่างอื่น แทนข้าวนะจ๊ะ เพราะเราไม่ชอบกินข้าว เอาอันนี้แทนข้าว จะกินกับปลาหรือกินกับกุนเชียง กุ้งแห้งอะไรได้หมด เรากินไม่ยากนะคะ แต่เราจะกินแต่ของที่เราชอบ นี่นะจ๊ะ เมื่อวานเราก็มีปลาไว้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเวฟปลาสลิดนะจ๊ะ